นะครับอย่าลืมเคลียร์เรื่องการใช้สินค้านะครับเพราะว่าผมบอกเลยนี่คือหัวใจของธุรกิจ มากๆเลยนะครับเราไม่มีทางให้ ในสิ่งที่เราไม่มี เราไม่มีความเชื่อในสินค้าเราจะทำให้คนอื่นเชื่อได้ยังไง ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราต้องบอกเขาเลยว่าเขาต้องใช้สินค้าเพราะว่า เขาอ่ะคือคนแรกที่ต้องรู้สึกดีและถูกก่อน เขาคือคนแรกที่ต้องรู้สึกประทับใจก่อน แล้วผมก็น่ารักเหมือนเดิมนะคือผมก็บอกเลยว่าถ้าไม่รู้สึก ก็ ไม่ไม่ไม่ต้องใช้ไม่ต้องทำอ่ะ อ้าวผมพูดอะไรผิดเหรอ เราจะมาทำธุรกิจหลอกลวงกันเหรอ คือเราเราก็ไม่ได้ชีวิตที่ดีแล้วก็ต้องมานั่งสร้างละครมานั่งอะไรนะ เอ่อมานั่งมายากันเหรอว่าเอ้ยชีวิตมันดีแต่จริงๆชีวิตก็ไม่ได้ดีจริงเพื่อ สินค้าไม่ดีก็มาบอกสินค้าดีเหรอไม่ใช่ไม่ใช่เราไม่ใช่เราไม่ใช่กลุ่มเราไม่ใช่คนแบบนั้น นะพวกเราวัสดุไม่ใช่คนแบบนั้นนะเราต้องรู้สึกก่อนว่ามันดีและถูกจริง ถ้าเราไม่รู้สึกแล้วเราต้องรู้สึกประทับใจก่อนถ้าเราไม่รู้สึกเราบอกคนอื่นไม่ได้หรอก พวกเราว่าจริงไหม ถูกไหมผมก็จะบอกให้เขาใช้สินค้าก่อนไม่มีเจ้าของธุรกิจคนไหนที่ไม่รู้จักสินค้าตัวเอง ถ้าคุณ ชอบมันแค่สองตัวคุณก็จะมีธุรกิจแค่สองตัว ใช่ไหมดังนั้นมันต้องลองใช้มันต้องมันต้องคือทำไมมันต้องลองใช้อย่างนี้แล้วกันนะผมเล่าแบบง่ายๆสมมุติเรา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 ระหว่างนะเราไปดูหนังเรื่องนึงนะหรือดูซีรีส์เรื่องนึงนะแล้วเราก็แบบโอ้โหแบบต่อมน้ำตาแตกเลยนะแบบโหนี่คือ the best เลยอ่ะคือที่เราแบบเคยดูมาในชีวิตเลยอะซีรีส์เรื่องนี้แบบมันแบบ ที่สุดแล้วอ่ะแบบ ชอบมากนะลงตัวหมดทั้งบทนะพระเอกนางเอกเราชอบทุกอย่างเลยอ่ะอย่างนี้นะแบบที่หนึ่งนะแบบที่สองคุณไม่เคยดูซีรีส์เรื่องนี้นะแต่คุณอ่านบทวิจารณ์มานะเหมือนคุณมาเข้า center อ่านบทวิจารณ์เออว่าซีรีส์เรื่องนี้นะดีซีรีส์เรื่องนี้นะได้รางวัล โอเคนะ ระหว่างสองอารมณ์นี้นะอารมณ์หนึ่งคือคุณดูแล้วคุณก็แบบว่าทิชชู่หมดกล่อง นะแบบโอ้โหแบบไม่ไหวแล้วไม่ไหวไม่ไม่สามารถ move on <laughs> ไปต่อไม่ได้จริงๆนะยังยังคงค้างไม่สามารถ move on นะฮะกับอีกแบบหนึ่งนะคุณอ่านคำชมอ่านบทรีวิวอะไรก็ตาม แล้วคุณก็เอาแล้วคุณลองนึกถึงนะคุณไปเล่าให้เพื่อนคุณฟัง คุณว่า คุณในแบบไหนอ่ะจะทำให้เพื่อนคุณอยากดูซีรีส์เนี้ยมากกว่ากัน แบบไหน ถูกไหมทุกคนก็บอกแบบแรกถูกไหมแบบที่คุณ น้ำตาแตกแบบที่คุณแบบ move on ไม่ได้แบบที่คุณแบบคุณแบบเฮ้ยไม่ไหวจริงๆแบบ รักในทุกอย่างของมันอ่ะเนี่ยเข้าใจผมไหมครับ งั้นการใช้สินค้าก็เหมือนกันนะครับ ถ้าคุณหุ่นดีจริงๆเนี่ยถ้าคุณรู้สึกว่าคุณ คุณลดน้ำหนักมาแล้วสุขภาพคุณดีเออคุณเอาเอางี้นะเวลาเราพูดคำว่าหุ่นดีหรือหน้าตาดีเนี่ย เราอย่าไปเทียบกันณเดชน์เข้าใจไหม <laughs> คือคือคือเออ เราอย่าไปเทียบกับยาย่านะ นะโอเคไหมเรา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 รู้สึกของเราโอเคนะ <laughs> ไม่งั้นแม่งเวลาเรารู้สึกก็คนอื่นจะมาจะมามากัดเราจะกัดทำไมเนี่ยสมมุติว่าเรารู้สึกให้เราเราเราหล่อขึ้น เราเด็กขึ้นเราหุ่นดีขึ้นนะสมมุติเรารู้สึกอย่างนี้นะพอเราลดน้ำหนักลงมาใช่ไหมเราก็ฉับกระเฉงขึ้นเราแบบโอ้โหแล้วเราอ้วนยากขึ้นแล้วเราก็รู้สึกเราพึงพอใจในรูปร่างเราอย่างนี้มากเรารู้สึกว่าแบบเอ้ยนี่มันแบบดีจะดีมากๆเลยอ่ะแบบทั้งชีวิตลดน้ำหนักมาไม่ไม่เคยลดสำเร็จอ่ะสมมติสมมตินะคุณแบบโอ้โหอย่างนี้เลย คำถามคือ เวลาคุณไปเล่าให้ใครฟังอ่ะเวลาคุณไปบอกให้ใครฟังอ่ะ คุณไม่สนใจด้วยซ้ำว่าเขาจะเขาจะกินไม่กินเขาจะใช้ไม่ใช้ มึงไม่กินกูก็กินอยู่ดี คุณว่าคนพูดให้อารมณ์แบบนี้บอกเขาด้วยความประทับใจแบบนี้ให้กูหวังดีกับมึงจริงๆคือไม่ได้คือต้องเข้าใจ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 เราเข้าใจนายทุกอย่างเลยนะว่าแม็กซิมัมมาดีที่สุดนายสามารถได้รับสารอาหารครบถ้วนจากการกินจากแหล่งอาหารปกติแล้วนายก็ไม่ได้รับสารพิษอะไรจากผักผลไม้เหล่านั้นเลยนี่คือแม็กซิมัมแล้วนายก็มีเวลาในการค่อยๆละเลียดละมุนละไมค่อยๆเตรียมอาหารอย่างดีนะเพราะว่าบ้านนายร่ำรวยนายก็เลยมีชีวิตมีเวลาที่เหลือเฟือในการค่อยๆละเมียดละไมค่อยๆทำให้อาหารของนายมีสุขลักษณะที่ถูกต้องและนายก็รับทุกอย่างมาจากสาร อันนี้ยินดีด้วย เราเข้าใจนายทุกอย่างแต่ถ้าวันนี้เราไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นนะ ชีวิตมันไม่ได้สมจริงอ่ะคือเข้าใจไหมชีวิตเราชีวิตสมมติชีวิตเรามันไม่ได้สมจริงขนาดนั้นอ่ะ คือคือ คือชีวิตที่สมจริงมันคือชีวิตที่มันยุ่งมากชีวิตที่มัน ไม่มีทางเลือกอะไรมากมายอ่ะ ไอ้วิธีเนี้ยเราบอกเลยเป็นวิธีที่มันแบบดีที่สุดอ่ะ ที่ทำให้นายสามารถลดน้ำหนักลงได้แล้วก็แล้วก็สุขภาพดีด้วย ในราคาที่ถูกด้วย ถูกจริงๆหักค่าข้าวออกไปแล้วเนี่ยคิดดูดิเหลือแค่หลักพันอ่ะนายว่ามันถูกไหมล่ะ เพราะมันกินแทนข้าวคือพอเราพูดไปเราจะพูดด้วยอารมณ์แบบนี้เลยเข้าใจปะคือเอาเลย คือไม่กินก็ไม่ได้ว่าอะไรแล้วไม่โกรธด้วย เพราะว่าเราก็แค่เล่าในอย่างนี้เราประทับใจเราว่าถ้าเราใช้สินค้าในระดับแบบนี้ได้เนี่ย คนอื่นจะใช้ไหมครับคนอื่นจะไปดูซีรีส์เรื่องนั้นไหมพวกเราว่าไหม เป็นผมผมลองนะ ผมบอกเลยนะนี่ผมเล่าประวัติของผมให้ฟังนะรู้เรารู้ไหมครับว่าอาหารเสริมตัวแรกที่ผมซื้อคืออะไร อาหารเสริมตัวแรกที่ผมซื้อคืออะไร ทราบไหมซาทินิก <laughs> ไม่ใช่ <laughs> นั่นไม่ใช่อาหารเสริมนะโอเคนี่มึงไม่ได้มึงไม่ได้ใช้สินค้าจริงนี่หว่า <laughs> ไม่ใช่นะครับโปรตีนครับผมใช่ครับผมซื้อโปรตีนมาทานพวกเรารู้ไหมครับผมซื้อโปรตีนเปล่ามากิน อืมจริง ทำไมล่ะพี่อ๋อกูไม่มีตังค์ <laughs> ง่ายๆเลยคือไม่สามารถซื้อไอ้ phyto powder นะเมื่อก่อนเรียกว่าเชอร์รี่กับ Active Egg มาชงร่วมได้เพราะไม่มีตังค์พูดจริงๆไม่ได้พูดเล่น แต่คุณรู้ไหมว่าทำไมผมถึงต้องทำไมผมถึงแบบว่า ขนาดรู้ว่ามันไม่มีตัวผสมอะแต่ต้องซื้อมันมากินให้ได้อะเพราะเมื่อก่อนผมทำตอนเป็นนักศึกษานะเผื่อเผื่ออะไรท่านไม่ทราบ เพราะ upline ผมอะ พูดจนผมเปรี้ยวปากเลยอะ พูดยังไงให้เรา เอ่อผมจนผมเอ่อเสี้ยนเลยอะ <laughs> เอาผงโปรตีนมามาโรยที่โต๊ะ แล้วเอาหลอด <laughs> ไม่ใช่นะฮะพูดจนผมแบบอยากกินมากเลยอะแบบอยากกิน ชิป เลยอะคุณเข้าใจเปล่า มันขั้นนั้นเลยนะจริงๆ เขาเล่าจนแบบผมแบบ แล้วผมถามหน่อย คนจะมีอารมณ์แบบนั้นได้อะ จะรับรู้ได้ถึง feel ของความรู้สึกนั้นได้อะก็คือ คนเล่าอ่ะ เขาประทับใจสุดๆจริงๆไหมใช่ไหม ถูกไหม นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอ่ะ ใช้เลยกินก่อน นะนอกจากคุณในฐานะนักธุรกิจที่คุณต้องรู้จักสินค้าทุกตัวแล้วเนี่ย ทุกตัวแล้วเนี่ยเพราะคุณต้องรู้จักสินค้าทุกตัวถูกป่ะในฐานะนักธุรกิจแล้วเนี่ยแต่สิ่งสำคัญไปกว่านั้นก็คือคุณควรจะประทับใจหรือรู้สึกว่าดีและถูกก่อนไหมถ้าคุณไม่รู้สึก ก็จบเถอะ ก็ไม่ต้องใช้เนาะ นะคุณคือนักธุรกิจคุณคือคนแรกที่คุณต้องรู้สึกก่อน ว่าเออ upline เคลียร์ได้จริงไหมว่ามันถูกไหมมันถูกกว่า จริงไหมมันดีกว่าจริงไหมแล้วคุณใช้อ่ะแล้วคุณรู้สึกว่ามันถูกกว่าจริงไหม แล้วมันดีกว่าจริงไหม โอเคปะแล้วก็เรื่องถัดมานะครับเรื่องถัดมาก็คือ การทำตลาดแบบ mass ในยุคปัจจุบัน